ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมตาฮาลบเอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่เอาห้าห้าลบแล้วเอาห้าห้า หารบวกคูณลบเลย ครับโอเคจะเรียกอะไรยากก็ช่างมันก็วันนี้เราก็ไม่ได้ก็อยู่ใน part สองไม่ใช่ part หนึ่ง part สองครับเป็น part ตรงกลางครับ เป็น part หนึ่งจุดห้าครับ ไม่ขึ้นสองดีครับ ก็วันนี้ก็มาก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับกับ วิธี enchant ปึ๊บอ่า ปึ๊บงามๆโอเคครับกระเด็นกลับมึงกลับบ้านไป กระเด็นกลับมึงกลับบ้านไป กระเด็นกลับมึงก็กลับไปเลยไปกลับลงลาวางไปเอออันนี้มันยาวเอางามๆเถอะลูกเพ่ ปึ๊บ อ่างามๆธาตุไฟโอ้โหมึงกระเด็นกลับมึงกลับไปเลยไป สัตว์ กระเด็นกลับมึงกลับไปเลยไปไว้มึงกลับไอ้เหี้ย คมมึงไปคมตรงนู้นไปคมไปสัตว์ เอาละมึงกระเด็นกลับมึงกันโอ้ยมึงกระเด็นกลับลงลาวาเลยสัตว์ อู้ธาตุไฟอันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อู้ธาตุไฟกติสังหารกระเด็นกลับ โจมตีศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟสอง ปฏิสังหารไม่รู้ช่างแม่ง ฮุอู้ไปคมนู้นไป อู้ปฏิสังหารตรงนู้นไป โอ้ไปปฏิสังหารไปเตะสนทีก็ได้นะ ฉกชิงมีชิงกระเป๋าใครมาเนี่ย โอ้โหมึงไปปฏิสนธิตรงนู้นไป งามงามโอ้โหคงฉกชิง ความคม คมชื่อพ่อใครวะ ถ้าชื่อถ้ามีชื่อพ่อใครก็ขอไปด้วยครับล็อกไม่เกี่ยวตัดไปสองไปถับไปไฟงุ้นไป โอ้ยเยี่ยมไปปฏิสนธิจากนู้นไปสัตว์ ปึ๊บงามงามโอเคกูได้มาสองดีสองอัน ทุบ อ๋อ what the fuck ทำอ้าวเหี้ย what ฮะว้าวเหี้ยอำ ก็ เออไอ้ไอ้ยักษ์ ใจเอา เก็บไว้แม่งทั้งสองอันอ่ะจบ จบจบจบเก็บไว้สองอันเลย อันนี้ต่อไปก็เป็นธนู บัฟนะครับขอแบบ infinity กระสุนไม่จำกัดนะครับ วายละ คืนไป อืม โอเคใส่ โอเคครับ ก็บวกต่ออือฮือ infinity นะเว้ยพลังพลัง พลังพลัง คงทนกับพลัง infinity คงทน กูกราบแล้วกูขอ infinity เถอะไอสัตว์ อิน วี ไม่จำกัดนะมึงรู้จักไหมสัตว์ แม่ง ว้าวนี่ยาวออฟยาวออฟยาวเก็บไว้แป๊บ ปุ๊บอ่าเปลวไฟไปเปลวไปเปลวนู้นนะปึ๊บอ่าพลังพลังพลัง เฮ้ยเหี้ยแล้วของพลัง อือหือ ปึ๊บเหี้ยคงทนสัตว์ มึงจะเดี๋ยวกูให้มึงไปคงนู้นเลยอู้ไม่จำกัดโอ้ยนี่เก็บไว้ของไหนไอ้สัตว์ ได้ตามที่ผมต้องการมาแล้วนะครับ โอเคครับก็จะบวกเล่นต่อเลยนะครับ นะครับไม่ต้องนะครับแล้ว จริงจริงจริง จริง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  ต่อไปก็ เป็นไอ้เป็นขวาน ไม่เงี้ยนี่ขวานที่ป้ายแล้วเออได้พันเวลแล้ว โอเคครับต่อไปก็เป็นขวานก็เป็นที่ขุด ต้องการละมุนสัมผัสนะครับ ดูนะครับว่าเซิร์ฟนี้อยากป้องกันขุดแร่ขุดแร่ที่ ขุดแร่พวกนี้เป็น protect ไหมครับถ้าขุดไม่ขุดขุดไม่เป็น protect ก็เอารวยเละเลยกูวันนี้สัตว์ มีประสิทธิเอ้ยประสิทธิภาพละมุนสัมผัสจ้า อู้สัตว์นุ่มนวลนี่อ่านเป็นไงแล้วละมุนสัมผัส ละมุนนั้นมันต้องนุ่ม นิ่มนวลนี่ไอสัตว์อ่านเป็นละมุนสัมผัส หำ สายตาเริ่มไปแล้วครับ เฮ้ยจุดจุดอะไรอะไรเอาดี เฮ้ยไม่นะไอสัตว์ไม่ของร้ายกูเหี้ย โอเคใส่เข้าไป สิทธิภาพ สิทธิภาพ ประสิทธิภาพ ภาพห้อง ละมุนสัมผัสมึงรู้จักไหมไอสัตว์ โอ้ยเหี้ย นุ่มเอ้ยนุ่ม ละมุนสัมผัส นุ่มนวล นุ่มนวลละมุนสัมผัสมันเหมือนกันเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ก็ไม่รู้เออมึนตึ๊บเลย ลองดูครับว่าเอาเอานิ่มนวลเอ้ยนุ่มนุ่มนุ่มนวลเลย เป็นก็นุ่มนวลนิ่มนวลเอ้ยนุ่มเอ้ยนุ่มเหยียดแม่เรียกไอ้สัตว์เรียกยาก ก็ลองไปใส่ดูนะครับ ก็ไม่รู้หวานก็นุ่มนวลมั้ง หวาน ก็วิธีอัพเวลในเซิร์ฟนะครับโอเคใส่เข้าไปเยอะเยอะ ปับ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 อีเหี้ย เหี้ยเอ้ยสัตว์ what the fuck เฮ้ย อีเอสเหี้ย มึงรู้ใช่ไหม ปึ๊บจบละไม่ได้ คงทน นุ่มนวล ผมลุกอ่อนนุ่มนวล จบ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  ก็จบทิ้งต่อไป ไป enchant เกาะของเรานะครับก็ enchant เยี่ยไงก็ได้ครับไม่ต้องดูลาบานสบายปุ้งปิ้งกระดิ่งแมวแฟชั่นเดอเดอดีดูดีอะไรแค่มันเถอะ เยเก้ครบเซตละสเตปกู ที่ขุดกวงอะไรก็ได้ ก็แค่นี้จบแล้วโอเคครับก็อัพเร็วทีนี้เพื่ออะไรไม่รู้ครับโอเคครับก็ก็ขอบคุณมากครับที่ท่านผู้ชมได้มาดูอัดคลิปแล้วไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เพื่อนๆคุณได้มาดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับโอเคครับไปแล้ว